กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับ รายการคุยและข่าวออกอากาศทาง YouTube ช่องตามติดชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไค เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับข้อมูลแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจ ต่างๆเนาะ จากหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องความของเด้อลาวพัฒนา สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์ เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับ เป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนาจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่เจมวยนะครับเจมวยงวดที่ผ่านมานี่กะสี่ศูนย์ศูนย์สี่เพิ่นมาเพิ่นเข่า นะครับงวดที่ผ่านมาทิดแดงจัดเก็บข้อมูลบ่เป็นระบบจังได๋คันแม่นสำนักใดอาจารย์ใดทิดแดงบ่ได้เอามาเทียบเพิ่นเข้างวดที่ผ่านมาแต่ว่าทิดแดงบ่ได้เอามาเทียบนี่ก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้อนะครับพี่น้องครับ ไล่เบิ่งแล้วโอ้ยเป็นมุนอุ้ยปุ้ยไปหน้าจังไดบุ พอดีว่าอันสิได้เปลี่ยนอันโฟลเดอร์เป็นอันพศใหม่จังซี่มันก็เลยหมุนใส่กันไปเบิดอรรถนะครับ ต้องกราบประทานอภัยหลายๆ เอางวดนี้เจมวยเด่นศูนย์นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า และก็สามตัวห้าศูนย์สามกับห้าศูนย์สี่นะครับข้อมูลแนวทางของเจมวยเด้อ แล้วก็ตามมาด้วยของอาจารย์แอดสุทธิพัฒน์นะครับงวดที่ผ่านมาศูนย์สี่สี่ศูนย์เพิ่นมานะครับพี่น้องครับอาจารย์แอดสุทธิพัฒน์ วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาเด่นเจ็ดกับศูนย์นะครับเจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับสามตัวเจ็ด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ศูนย์และหก เจ็ด แปดนะครับอาจารย์แอดสุทธิพัฒน์ ขอให้โชคดีครับผมส่งท้ายปีเก่าเพิ่นว่าขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ แล้วก็ตามมาด้วยของพ่อเสรีโพ้นทองนะครับเด่นศูนย์เด้อนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สามตัวนี้สามเก้าศูนย์นะครับพ่อเสรีโพ้นทอง แนวทางของพอดีโคราชนะครับสามตัวสี่ห้าแปด สี่สองห้า สองตัวนี้สี่แปดห้าแปด สี่เจ็ดห้าเจ็ดนะครับร่าวของ พอดีโคราชนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นของปูนานะครับเส้นปูนาพี่น้องครับ หลักลอยเพิ่นมีสองมีเก้ามีหกเด้อนะครับเพิ่นจับคู่สองเจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดเก้า แปดห้ากับห้าห้านะครับของแนวทางของเส้นปูนานะครับงวดที่ผ่านมาจับใส่กันสี่หกหกสี่นี่ได้อยู่นะครับ และก็ตามมาด้วยอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์พี่น้องผมข้างบนวิ่งรูดสี่นะครับสามตัวสามเจ็ดสี่ สามห้าสี่ แล้วก็สองตัวนี้เจ็ดสี่กับห้าสี่เพิ่นเน้นสามห้าสี่กับห้าสี่นะครับข้างล่างวิ่งรูดสามพี่น้องครับเจ็ดสามกับห้าสามนะครับอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ข้อมูลแนวทางของคนสกลเด้อจ้าสูตรที่สองเพิ่นมางวดที่ผ่านมานะครับสี่หกหกสี่นี่มานะครับเอางวดนี้ก็นี่ละนะครับเพิ่นจับคู่ให้แปดห้า แปดหก แปดสอง สี่แปด หกสอง หกสาม หกห้า เก้าสาม สี่หก สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับสามตัวห้าหกแปด ห้าหกสามและเก้าเจ็ดแปดนะครับคนสกลเด้อจ้าสูตรที่สองแล้วก็ถัดมาสูตรที่หนึ่งเพิ่นนะครับพี่น้องครับเพิ่นจับคู่สองเก้า สองเจ็ด สองห้า หกสอง หกห้า หกเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ด แปดห้า ศูนย์ห้า ศูนย์หกและห้าเจ็ดนะครับแนวทางของอาจารย์แอด สาม เค งวดที่ผ่านมาหกสี่นะครับเพิ่นมาเด้องวดนี้นะครับเด่นเก่ากับหาเพิ่นฟันเก่าพี่น้องครับเก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับสามตัวห้าเก้าสี่ ห้าเก้าเจ็ดและห้าแปดเก้านะครับอาจารย์แอด สาม เค แนวทางของอาจารย์แอดชวลิตนะครับพี่น้องครับเพิ่นจับคู่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สาม เก้ากับเจ็ด เก้านะครับวิ่งออกกำลังกายกันนี่ละนะครับพี่น้องครับหลักลอยนี่ก็ศูนย์กับหนึ่งนะครับวิ่งหนึ่งกับสามเนาะนะครับของอาจารย์แอดชวลิตแนวทางของอาจารย์แอดกาแฟดำนะครับเด่นศูนย์รองหนึ่งกับสี่พี่น้องครับสี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่หก สี่แปด หกแปดและกะศูนย์ศูนย์ สี่สี่ หนึ่งหนึ่งนะครับตัวกันเบิ่นเนาะสามตัวเก้าศูนย์สี่ หกแปดสี่กับหนึ่งหกสี่นะครับอาจารย์แอดกาแฟดำพี่น้องผมนะครับของสายฝันพันล้านนะครับพี่น้องครับเลขหลักเพิ่นมีหกมีห้ามีสี่มีสองมีหนึ่งนะครับเด่นสี่เด้อสี่ตัวหนึ่งสี่สองห้านะครับสามตัวหนึ่งสี่สองนะครับสองตัวหนึ่งสี่สองสี่และสองห้าสายฝันพันล้านนะครับพี่น้องครับแนวทางของ แอด บี บี นะครับสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามและสองสามนะครับ แอด บี บี พี่น้องแล้วก็ถัดมามุมนี้นี่เป็นสามตัวของเพิ่นนะครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของ แอด บี บี แคปไวเดอร์นะครับสามตัวของเพิ่น ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ ปูสารคามนะครับพี่น้องครับเล่าปูสารคามงวดที่ผ่านมาศูนย์สี่ สี่ศูนย์เพิ่นมาเพิ่นเข้านะครับพี่น้อง งวดนี้นะครับห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้านะครับสำนีพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของปูสารคาม สำหรับ ข้อมูลแนวทางสำนักอื่นท่านอื่นที่ เพิ่นยังบ่ทันมานะครับคันแม่นเพิ่นแบ่งปันมาทิดแดงก็สิเฮ็ดคลิปเป็นอีกคลิปหนึ่งเด้อนะครับเอาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะหรือว่าคันแม่นลงคลิปบ่ทันอีหลีนี่ก็สิไป ลงไว้ในชุมชนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับคือจังหวัดที่ผ่านมานี่ก็หลายสำนักหลายอาจารย์อยู่ นะครับก็ได้ไปแปะไว้ชุมชนเนาะเพราะว่าทิดแดงลงคลิปบ่ทัน ครับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนหลายๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ